ทางไกลผ่านค่ำคืนอ้างว้าง คิดถึง เพื่อน ที่เคยร่วมทุกข์มาด้วยกัน เสียงเรียกร้องมันดังก้องในหัวใจ ใจมันตอกย้ำบอกให้รีบไปหา ตามหาเพื่อนเก่า เอามาเป็นเศรษฐี อดีตมันตอกย้ำเฝ้าแต่คอยเรียกหา เพื่อนเก่าคือคำตอบ ของชีวิตนี้ จำได้ไหม เราเคยใช้ชีวิตด้วยกัน วิ่งตามความฝันเพื่ออนาคตที่ยิ่งใหญ่แต่ในตอนนี้โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไป กลับมาช่วยกัน เติมใจให้เต็ม ตามหาเพื่อนเก่า เอามาเป็นเศรษฐี อดีตมันตอกย้ำเฝ้าแต่คอยเรียกหา เพื่อนเก่าคือคำตอบ ของชีวิตนี้ ไม่ต้องการสิ่งใด หากใจต้องหายไปขอเพียงให้เพื่อนเคียงข้างไม่ห่างหาย มาร่วมสร้างฝัน จากเพื่อนที่แท้จริง รางวัลของชีวิตนี้ คือมิตรภาพ ตามหาเพื่อนเก่า เอามาเป็นเศรษฐี อดีตมันตอกย้ำเฝ้าแต่คอยเรียกหา เพื่อนเก่าคือคำตอบ ของชีวิตนี้ สวัสดีครับ โอ้โหสวัสดีทุกท่านเลยครับผมดร.